บทละคร ชุด เฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุม โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดทำโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ แสดงโดย ครูและนักเรียน โรงเรียนอำนวยวิทย์ จังหวัดสมุทรปราการ นางฉวีวรรณ ควรแสวง นายปิยวัฒน์ พันธ์สิทธิ์ ทำบท
เออ โรค covid พิษมหันสุดวันวาด มันระบาดไม่ยั้ง ทั้งโลก ลาง คนมากมายตายจากเหมือนผักปลา เป็นอัตรา นับประมาณหลายล้าน คน รู้ป้องกันทุกจุด จะหยุด ได้ ตามที่รัฐประกาศไว้ คงได้ พ้น เมนประมาทคาดความตามใจตน คงไม่พ้น covid ติดพัน เอ่ย
รจนา ยอดยาหยี
เพคะ
วันนี้พี่จะไปไร่ ดูแลพวกต้นไม้ ที่ปลูกไว้ก็มากมี จะไปด้วยไหมหนอ หรือจะรออยู่ที่นี่
ขอโทษเถิดวันนี้ พระมหามิจะมาหา รอตรงนี้ประเดี๋ยวนะเพคะ นี่ข้าวปลาและอาหาร ทั้งของหวานกับน้ำท่า น้องเตรียมให้พี่ยา อีกแมสเจล อย่าเว้นใช้ ทางการเขาประกาศ แม้นประมาทถึงตายได้นะเพคะ
ขอกอดหน่อยนะสายใจ
อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ distancing เพคะ ไปเถอะ อย่าอ้อยอิง ก่อนแสงทองจะส่องมา
จริงสินะแม่รจนา
รีบไปเถอะเพคะ
งั้นพี่ไปก่อนละ
เดี๋ยวน้องจะออกไปส่งเพคะ นี่เพคะ
เรื่องแสงทองกะดึงกองกริ้งมา เป็นสัญญาออกทุ่งนาจับทำงานเรื่องแสงทองกะดึงกองกริ้งมา เป็นสัญญาออกทุ่งนาจับทำงาน
บ๊ายบายเพคะ อีลันทม อีลันทมโว้ย
เพคะเพคะเพคะ
อีลันท
เพคะ
ม นี่ เรามาถึงปลายนาแล้วใช่ไหมวะ
ใช่แล้วเพคะ
ไหนกระท่อมแม่รัตนาเองจำได้หรือเปล่า
โอ้ยจำได้แม่นเลยเจ้าค่ะกะหลังนี้แหละเจ้าค่ะเพคะ
โอ้ ยยังไม่ทันดูเลยก็บอกว่าใช่แล้ว
นี่ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามอีมะเขือกับอีสุนดูได้เลยเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
จริงเพคะ
อุ้ยเอ็งสองคนก็ด้วยยังไม่ทันดูเลยก็บอกว่าใช่แล้ว ไหน ไหนเดี๋ยวกูจะลองเรียกลูกรจนาของกูดูสิ
เรียกดูเลยเจ้าค่ะ
แม่รจนา
เฮ้ย
แม่รจนาจ๋า
เสียงอะไรอ่ะ
มึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
ได้ยินไหมคะ
แม่รจนา แม่มาแล้วนะลูก แม่รจนาจ๋า หลังนี้แน่นะ
หลังนี้เพคะหลังนี้เจ้าแน่เพคะ
ว่ายังไงอีสุน เฮ้ย กูเนี่ยคิดถึงลูกของกูเหลือเกินอยากจะเจอลูกรจนา
ยินเสียงพระมารดาเอ่ยมาเรียกอยู่ชมตรูใส่แมสเอ่ยไม่รอท่าใจ
อีลั่นทม
เจ
เพคะ
มึงแน่ใจนะว่าหลังนี้
ลล้างมือ
แน่ใจสิเพคะหลังนี้แน่ๆเพคะ
แล้วคลายคลา
กูเนี่ยคิดถึงลูกรจนาของกูเหลือเกิน
ถือตะกร้าเครื่องวัดไข้
หลังนี้แน่นะอีสุน
เอ่ ยไปครบครัน
กูเนี่ยคิดถึงลูกสาวของกูเหลือเกินหลังนี้แน่ๆนะมึง ลูกรถอ้าวลูกรจนาจ๋า
ถวายบังคมเพคะเสด็จแม
บอกแล้วว่าหลังนี้
่
สบายดีไหมจ๊ะลูก
สบายดีเพคะ ขอประทานโทษเพคะพระมารดา
ทำไมล่ะลูก
ดูสิคะพระมารดา
ว่ายังไงจ๊ะ
เสด็จมาแต่วังนั่น
แม่เพิ่งมาจากวังเองจ้ะลูก
ไม่ใส่แมส ไว้ป้องกัน โรค covid
ไม่ยอมเตรียมนะเธอ
พิษมันร้าย
ก็เพราะอีสุน
โดนแล้ว
นั่งตรงนี้เหรอ
มันแสนวุ่น ทำแม้ หาย
อีส่วนโดน
อีมะเขือ มันก็ไม่วาย
มะเขือ
ขี้เกียจหา
ไม่ยอมเตรียม
มาให้กัน
ทั้งคู่เลย
มึงนี่นะ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมเจ้าคะ
หมอแม่
มึงด้วย
ขอโทษ
เพคะ
จะลูก
เอาเถอะ พระมารดา ลูกอ่ะมีมา อีกหนึ่งอันเพคะ
อุ้ย จริงเหรอจ๊ะลูกรจนา
เพคะเสด็จแม่
อุ้ย
ใส่นะพระแม่ขวัญ ใส่นะเพคะเสด็จแม่
จ้ะลูกได้ไหมจ๊ะลูกรจนา
ได้เพคะ
เห็นไหม
เสด็จแม่เพคะ
เตรียมมาให้กูด้วยจ้ะลูก
อีพวกนี้เลยเจ้าค่ะ
วัดอุณหภูมิซูมอีกทีเพคะ
อุ้ ยมีทั้งวัดอุณหภูมิด้วย
ต้องวัดอุณหภูมิด้วยเพคะ
นี่เห็นไหมล่ะลูกกูเนี่ยมันทันสมัย งั้นเดี๋ยวลูกวัดให้แม่ก่อนนะจ๊ะ
เพคะเสด็จแม่
ดีๆนะลูก
แป๊บหนึ่งเพคะมันไม่ขึ้นอะไรเลยอ๋อลูกลืมเปิดเครื่องเพคะ
ว่ายัง โอ้ ยลูกรจนาเนี่ย
แป๊บหนึ่งเพคะเสด็จแม่แป๊บหนึ่งเพคะแหมลูกเพิ่งออกจากตะกร้า
แม่เนี่ยก็ตื่นเต้นเหลือเกินลูกรจนา
ได้แล้วเพคะเสด็จแม่
แม่อยากจะลองวัดอุณหภูมิดู
วัดนะเพคะ
ยังไงจ๊ะลูก
สามสิบห้าจุดห้าองศาเพคะเสด็จแม่
โล่งไปที
ไม่มีไข้เพคะ
สาม ไม่มีไข้
เพคะเสด็จ
งั้น
ไม่มีไข้
แม่
เดี๋ยวแม่เนี่ยให้อีเล็กๆเนี่ยนะ
หรอก
วัดทุกตัวเลย
เอามามา
อีสุนคนแรก
รีบมาเร็วๆรีบมาเร็วๆเร็วอีก
ไปวัดเลย อย่าช้าสิบีนี่
เร็วอีกอืม
อียี่สุนต้องมีไข้แน่ๆเลยเชื่อไหม
ยังไงจ๊ะลูก
สามสิบห้าจุดศูนย์องศาเพคะเสด็จแม่
สามสิบห้าจุดศูนย์แสดงว่ามึงไม่มีใคร
ไม่มีไข้เพคะ
อ่ะมึงถอยไป
ไม่มีก็ดีแล้ว
อีมะเขือ คานมาเลยวัดเลยไม่ได้เมื่อกี้เราเดินกลางแดดมาเราต้อง
มาเลย อืม
วัดตลอด
อีมะเขือไม่รู้
ยังไงจ๊ะลูก
สามสิบห้าจุดห้าองศาเพคะเสด็จแม
แต่ตัว
สามสิบห้าจุด่ห้าองศาดังนั้นมึงก็ไม่มีไข้โอเค
เห็นไหมเพคะ อืม
ตัวฉันไม่มีแน่นอน
เนี่ยแม่เนี่ย
ไม่มีไข้เพคะเสด็จแม่อุ๊ย
มากับอีเล็กๆเนี่ย
ตาย
นี่เธอเท่าไหร่นะ
เสด็จแม่
ว่ายังไงจ๊ะลูก
เสด็จแม่มากันกี่คนเพคะ
ของฉันเนี่ยไม่มีแน่นอน
แม่มาสามคน
อ้าวสามคน
ไป ยังไง
ลูกเพิ่งวัดไป
อีลัน
เพคะ
คนเอง
ทม
เพคะ
มึงไม่ยังไม่ไปวัดไข้อีก
หม่อมฉันกำลังไปเพคะ
มึงนี่ช้าติดเมาส์ตลอดทางตลอดเลย
ไม่ได้เลยเพคะเสด็จแม่ไม่ได้เลยต้องวัดไข้นะ
ให้ลูก
วัดเลยเจ้าค่ะ
เพคะ ไม่วัดไม่ได้
ลูก
วัดเจ้าเยอะ
เดี๋ยวก่อนค่ะตายแล้วฉันขอโทษ
หม่อมแม่ผิดอันเจ้าค่ะ
ฉันหยิบอันผิดตายแล้ว
อุ้ย ก็หน้ามึงแปลกไง
ตายแล้วฉันขอโทษนะฉันขอโทษนะ
แปลกตรงไหน
ยังไงล่ะอีลันโถม
อันนี้เจ้าค่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้
ใช่จ้ะลูก
ยิงเลยเจ้าค่ะ
เพคะอ่ะยิงนะยิง
ลูกยิงเลยนะจ๊ะลูกนะ
ตายแล้วตายแล้วเสด็จแม่
ยังไงจ๊ะลูกยังไง
จะมาใกล้
แป๊บนึงนะเพคะ
อุ้ยอะไรเจ้าคะยังไงนะ
ลูกไม่รู้ว่าเครื่องพังหรือเปล่า อุ้ยมันขึ้นสูงมากเลยเพคะ
มีหรือเปล่าเจ้า
มัน
ขอลองใหม่อีกรอบได้ไหมคะเสด็จแม่
ขออีกรอบเจ้าค่ะ
อีนี่เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
เออไม่ปลอดภัยแล้วอยู่ห่างฉัน
เครื่องเครื่องอาจจะพังเจ้าค่ะ
อยู่ เอออยู่ห่างฉัน
ยังไงลูกรจนา
โอ้ย
ว่ายังไงลูก
สามสิบหกจุดห้าเพคะโอ้
โอ้ ยโล่งไปที
ย โล่งไป
ลงไปที่อีกแล้ว
โอ้ยมึงนี่ทำให้กูแบบหวาดเสียวตลอดเลยอีลันทม
เพคะ
เสด็จแม่มาเหนื่อยๆ
เกือบแล้ว
เชิญเสด็จเข้าพักผ่อน เสวยก่อนให้สุขา
เฮ้ย
ไม่ใช่เพคะเสด็จแม่
ว่ายังไงลูก
ให้สุขีเพคะเสด็จแม่
ให้สุขีเหรอจ๊ะลูก
เพคะเสด็จแม่พักมาเหนื่อยๆเดี๋ยวอย่างนั้นหม่อมฉันจะเดินนำเสด็จแม่ไปทางบ้านของฉันนะเพคะ
โอ้ ย ได้ลูกแม่ก็อยากเห็นบ้านลูกรจนาเหลือเกินอ้าวอีเล็กๆเตรียมข้าวของให้ดีๆนะ
เดินตามเสด็จมาเพคะ
ได้จ้ะลูก
เพคะ
เวลาย่างค่ะ ตามมานะเพคะเสด็จแม่ ถึงแล้วเพคะเสด็จแม่
โอ้โห
เชิญประทับที่นี่ก่อนนะเพคะ
นี่กระท่อมของแม่รจนาเหรอจ๊ะเนี่ย
เพคะเสด็จแม่นั่งห่างๆเพคะ
ช่างใหญ่โตเหลือเกิน เนี่ยลูกรจนา
เพคะเสด็จแม่
แม่ก็มาจากวังใช่ไหมลูก
เพคะ
แม่ก็เตรียมกับข้าวกับของมาให้ลูกรจนาด้วยนะจ๊ะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
อ้าวอีเล็กๆอีสุนก่อนเลยเอาอะไรมา อุ้ย แม่เนี่ย
หุย
เตรียมผ้าไหม สบายมาให้ลูกด้วยนะจ๊ะลูกนะ
หุยเป็นผ้าไหมที่ผืนงามมากเลยเพคะ
งามไหมจ๊ะลูกแม่เนี่ย
เพคะเสด็จแม่
รู้ใจว่าลูกรจนาชอบอะไร
อืม เป็น
งั้นเดี๋ยวแม่เนี่ยจะให้อีเล็กๆเนี่ยเอาไปเก็บอยู่ข้างหลังครัวกันนะจ๊ะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
อ้าวอีสุน
เป็น
ถือดีๆนะของลูกข้านะ อ้าวอีมะเขือ
อะไรอีกนั่นนะเพคะ
เอาอะไรมาไหนดูซิ อุ้ยอันนี้ของโปรดของลูกเลย
โอ้ ย
ซาลาเปา
ซาลาเปาจากเมืองจีนเหรอเพคะ
อุ้ยไม่ใช่จากมงตรงเมืองจีน
อ้าวแล้วที่ไหนแล้วเพคะ
แม่เนี่ยไปซื้อมาตรงสวนแถวบางรักนี่เองลูก
โอ้โห สัวเถาบางรัก
เขาบอกว่าอร่อยแม่ก็ไปซื้อมาให้ลูกกิน
แล้วเพคะงั้นเสด็จแม่ถอดแมสก่อนเพคะแล้วกินแล้ว
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินลูกอย่าเพิ่งกิน
ยังเหรอเพคะ
ใช่แม่เนี่ยมีอะไรมาให้หนูอีกอย่างหนึ่ง
มีอีกเหรอเพคะ
เดี๋ยวอันเนี้ยแม่ให้อีเล็กๆเนี่ยเอาไปเก็บก่อนนะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
อย่ากินนะอีมะเขือ เนี่ยแม่เตรียมมาให้ลูกอีกหนึ่งอย่างนะลูกนะ
อีกหนึ่งอย่างเลยเพคะ
อีรันทม
เพคะ
present ซิมึงเอาอะไรมา
นี่เลยค่ะใหม่ล่าสุด
อะไร
นำมาถวายวันนี้เจ้าค่ะ
อะไรจ๊ะ
ปาท่องโก๋การบินไทยเจ้าค่ะ
โอ้ย
ปาท่องโก๋
นี่ลูก
นี่กว่าจะได้มายากมากเลยนะคะเพคะ
การบินไทย
เนี่ย
ยังไงยังไง
ปาท่องโก๋การบินไทยแม่เนี่ยไปต่อแถวมาตั้งแต่ตีสี่แถวนี้ยาวเหยียดเลย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยเพคะเสด็จแม่
เนี่ยแม่เห็นว่าหนูเนี่ยชอบกินปลาท่องโก
ตีสี่เลย
แม่ก็ไปกับอีเล็กๆแล้วแม่ก็ไปต่อแถวซื้อมาให้หนูนะลูกน้ะ
โอ ย ลูกขอพระทัยนะเพคะ
อ่ะเดี๋ยวแม่เนี่ยให้อีเล็กๆเนี่ยเอาไปเก็บก่อนนะจ๊ะลูกนะ
อ่ะเพคะ
เพคะกินกินได้ไหมเพคะ
ไป ไม่ได้ของลูกกู
ดุด้วย
มึงอยากกินเชียวน
เดี๋ยวเสด็จแม่
ฝากทีอย่าแอบ
ะ
เดี๋ยวเสด็จแม่รอหม่อมฉันตรงนี้ก่อนนะเพคะ
กินนะ
ได้จ้ะลูก
หม่อมฉันเนี่ยจะไปเอาอาหารมาถวายเสด็จแม่เพคะ
ได้จ้ะแม่รจนา
รอสักประเดี๋ยวนะเพคะเสด็จแม่
ได้จ้ะลูก
นี่นางเล็กๆชวนเสด็จแม่คุยไปก่อนเดี๋ยวฉันมา
เพคะ
นี่อีนั่นทม
เพคะ
มึงว่าไหมวะ ว่าบ้านกระท่อมหลังเนี้ย ที่แม่รจนากับไอ้เงาะมันอยู่เนี่ยมันช่างใหญ่โตเหลือเกิน
เพคะ
ดูสิกับข้าวกับของเนี่ยเป็นระเบียบเหลือเกิน
เพคะ เพคะ
ยัง
อ้าว
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นึกว่าพูดแล้วเพคะ
เฮ้ยดูสิ
มาแล้วเพคะเสด็จแม่
อ่ะแม่รจนามาแล้ว
มาแล้วเพคะ
มึงนั่งให้เรียบร้อยเลยนะ
เพคะ
จ้าลูก
ถอดแมสก่อนเพคะถอดแมสก่อนเพคะ ถอดไม่ได้ก็ไม่ต้องถอด
ว่ายังไงลูก
เสวยก่อนให้สุขี
จ้ะลูก
นั่นเจล ล้างมือมี
อุ้ยเจล
ล้างมือก่อนเพคะ
เรียกเพคะ
ต้องล้างมือก่อนใช่ไหมลูก
เพคะเสด็จ
ล้างมือก่อนเพคะ
อ่ะมึงบีบให้กูเลย
แม่
บีบแล้วเพคะ
เจลล้างมืออ่ะมึงล้างทุกคน
อ้าวล้างพวกเราล้างกัน
มึงล้างทุกตัวเลยนะ
ล้างกันพวกเรา
นี่วิธีล้างมึงดูกูนี่ล้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมึงก็ถูหลังมือด้วย
ทำยังไงเพคะอ่ะอย่างนี้เพคะ อ้าวเป็นหลังมือเพคะ
ถูตรงซอกๆหลังมือด้วยนะให้มันสะอาดเลยนะ
ค่ะเพคะ เพคะ
เดินมาไม่รู้จับอะไรมาก็ต้องล้างก่อนตลอดเลย
เพคะ
เพคะ
ใช่ไหมล
ถอูดแมสก่อนเพคะเสด็จแม่เพราะจะเสวยแล้วนะเพคะ
ก ได้ลูก
นี่ช้อนกลางวางประจำ
ช้อนกลาง
นั่นชูชีนี่ ปลาร้าเพคะเสด็จแม่
ปลาลา
เหม็นอึบมาเชียวปลาร้า
ปลาร้าเพคะเสด็จแม่
ของโปรดของแม่เลยแม่รจนา
เพคะเสด็จแม่
หม่อมแม่เหรอ
เนี่ยไม่ได้วางเนี่ยเสด็จพ่อของโลกเนี่ยให้แม่กินแต่พิซซ่าชาบูปลาลงปลาร้าแม่เนี่ยไม่ค่อยมีเลยดูแม่สิผอมผอมขนาดเนี้ย
โอ้ ไม่น่าละเพคะกลับมารอบนี้
ผอม ผอมตัวจะแตกอยู่แล้วเชียว
ดูผอมโทรมไปเลย
อุ้ยแม่เนี่ยไม่ค่อยกินอะไรเลยลูกๆว่ายังไงจ๊ะ
นี่เสด็จแม่เพคะกับแตงกวา
โอ้
อร่อยล้ำ
แตงกวาอีกเหรอจ๊ะลูก
เพคะ กุ้งเผา สะเดายำ
สะเดายำด้วย
เพคะ กับเมี่ยงคำสัมปนี
อุ้ยอาหารนี่น่ากินเหลือเกินแม่รจนา
น่ากินไหมเพคะ
น่ากินเนาะพวกเรา
นี่ของกูนะมึงอย่าแย่งกินเชียวนะ
เพคะหม่อมฉันไม่
เดี๋ยวให้กูกินก่อนแล้วมึงก็ค่อยกินตามเข้าใจไหม
เพเพคะ
ขอบใจ
น่ากิน
จ้ะลูกรัก ทำงานหนักเจียวหรือนี่ ไอ้เงาะ มันทุบตี เจ้าหรือไม่ อย่างไรวะไอ้เงาะเนี่ยมันทุบเจ้าหรือไม่ลูกแม่รจนา
ไม่เลยเพคะดูแลลูกดีเพคะ
แล้วเนี่ย มันไปไหน
ไปทำไร่อยู่ปลายนา
โอ้ ไปทำไรได้ไปนะ
เพคะ
ไม่นาน คงกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมานะคะมันเพคะ
ทันเข้าเฝ้าเจ้าแม่ดอกนะเพคะ
หม่อมแม่หม่อมแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาอีนี่เอาโทรศัพท์มาสิ
โทรศัพท์มาเจ้าค่ะหม่อมแม่ ไปเลยเจ้าค่ะไปเลยเจ้า
ใครโทรมาเลยเพคะ
เดี๋ยวแม่มาเป็นนะจ๊ะลูกโทรศัพท์มาจ้ะ
เพคะเสด็จแม่
อุ้ย
นี่
แม่รจนาบอกว่า
เพคะ
เสด็จแม่ฉันดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆนะ
ไอ้เงาะเนี่ย มันจะกลับมา
สงสัยที่วังหลวงจะโทรตามเจ้าค่ะ
ทำยังไงดีเกลียดหน้ามันเหลือเกิน
จริงเหรอ
เจ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องตอแหลแม่รจนาหน่อยแล้ว ว่าเสด็จพ่อเนี่ยโทรมาบอกให้รีบกลับวัง
คุยกับใครอ่ะ
ไม่มีการแล้ว
คุยโทรศัพท์
ทำยังไง
อ๋อคุยโทรศัพท์
เจ้าค่ะ
ลูกรจนาจ๋า
เพคะเสด็จแม่
แม่เนี่ยต้องกลับก่อนนะจ๊ะลูก
เพคะ
พระบิดร โทรมาบอก
จริงเหรอเพคะ
พูดจริง ไม่ได้หลอก
หืมนี่จะจะจะเมาตอเหลมากๆไม่มีใครโทรมาเลยโทรศัพท์ก็แบตหมดแล้วก็บอกว่าบอกว่ามี
จริงเหรอเพคะ
อี มึงซุบซิบอะไรกัน
เปล่าเลยเพคะหม่อมฉันไม่ได้ทุบทิบอะไรเลยเจ้าค่ะหม่อมฉันกำลังคุยกันว่าเย็นนี้จะทำผัดสตอให้หม่อมแม่เสวยเจ้าค่ะ
อ๋อมึงไม่ได้ซุบซิบอะไรนะ
ไม่ได้ซุบซิบเจ้าค่ะ
ไม่ได้พูดตอลงตอแหลใครตอแหล
ไม่ได้พูดไม่ได้บอกว่าหม่อมแม่ตอแหลเลยเจ้าค่ะแค่บอกว่าจะทำผัดสตอเจ้าค่ะ
อ๋อแล้วไป
หม่อมฉันพูดอย่างนี้เพคะ
มึงแน่ใจนะอีละนม
แน่ใจเพคะ
เออแล้วไป
ตอแหลเนาะ
แล้วจะกลับ มาหาเจ้าใหม่นะลูก แม่รจนา
รจนา
ไม่ได้พูดเพคะไม่ได้พูดเลย
บังคมคัน พระแม่นั้น ด้วยอาลัย
โถลูกรจนา ลูกรักของแม่
น้ำตา ก็รินไหล
โถลูก
ดำเนินส่ง ตรงประตู
ลูกรจนา
สั่งไพร่ ให้เดินเว้น เป็นระยะ ห่างพอดู ตามรัฐ ประกาศอยู่ ว่าสำคัญ กัน covid นี่พวกเจ้าเนี่ยอย่าลืมนะ เวลาเดินเนี่ยเว้นระยะห่าง อีกแมสเจล เว้นใช้ไม่ได้เลยนะ
เพคะ
อย่าลืมเตือนเสด็จแม่ด้วยนะ
เพคะ
นี่อีลันทม
เพคะ
สวมแม่พูดสิ
เพคะ เชิญเสด็จเพคะ
ลูกรจนา
เพคะเสด็จแม่
ไว้แม่เนี่ยจะกลับมาหาลูกใหม่นะจ๊ะลูก
เพคะเสด็จแม่
นี่อีเล็กๆเมื่อกี้ลูกรจนากูบอกว่าให้เดินเนี่ยเว้นระยะห่างด้วยเข้าใจไหมมึง
เพคะ เพคะ อย่าลืมไประยะห่างนะพวกเราอะ
เสด็จกลับปลอดภัยนะเพคะเสด็จแม่
แม่ไปแล้วนะลูกรจนา
อย่าลืมกลับมาหาลูกใหม่นะเพคะ